ฟีเจอร์เด็ด ios 14 ที่มือใหม่ทุกคนเนี่ยควรรู้เลยนะครับตี๋ ice รวมมาให้แล้วมีฟีเจอร์ไหนที่เด็ดๆ น่าใช้บ้างนะครับ เดี๋ยวนี้นะตี๋ ice จะมาเล่าให้ฟังแน่นอนครับ ก็หลังจากเปิดให้ผู้ใช้ทั่วไปนะครับได้อัปเดตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยก็ได้ลองอัปเดตไปแล้วนะครับและบางคนก็ยังไม่รู้ว่ามีฟีเจอร์อะไรที่มันเพิ่มมายังลองเล่นได้ไม่หมดนะครับหรือว่าใครที่ยังไม่ได้อัปเดตนะฮะรอการรีวิวอะไรต่างๆเนี่ยดูว่ามันมีฟีเจอร์อะไรน่าสนใจไหมเนี่ยวันนี้ตี๋ ice ก็ได้รวบรวมฟีเจอร์เด็ดๆที่มีการเพิ่มเข้ามาใน ios 14 นี้นะครับผมมาให้เพื่อนๆได้ดูได้ตัดสินใจกันนะครับก่อนที่จะไปดูกันนะครับตี๋ ice มีคำถามฝากไว้นิดนึงสำหรับใครที่ดูจบแล้วนะครับแล้วก็อัปเดต ios 14 แล้วเนี่ยชอบฟีเจอร์ตรงไหนใน ios 14 หรือว่ามีปัญหาตรงไหนมีบั๊กอะไรยังไงนะครับมาแชร์ประสบการณ์กันหน่อยที่ใต้คอมเมนต์นี้นะครับผมและที่สำคัญนะครับอย่าลืมกด Subscribe กับ Channel อาตี๋รีวิวให้ตี๋ ice ด้วยละกันจะได้มาอัปเดตคลิปแบบนี้ไปเรื่อยๆในทุกๆวันนะครับถ้ากดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอย่างแรกที่เราต้องมาพูดกันเลยก็คือ iPhone รุ่นไหนบ้างที่จะสามารถอัปเดตเป็น ios 14 ได้บ้างนะครับก็คือ iPhone ที่มีรุ่นตั้งแต่ iPhone 6s ขึ้นไปนะครับผมก็คือ iPhone 6s 6s Plus นะครับ iPhone SE รุ่น 1 นะ iPhone 7 iPhone 7 Plus นะครับ iPhone 8 iPhone 8 Plus นะครับ iPhone 10 10R 10s 10s Max แล้วก็ตระกูล iPhone 11 ทั้งหมดนะครับแล้วก็ iPhone SE 2 ด้วยนะที่สามารถอัปเดตเป็น iOS 14 ได้นะครับถ้ารู้ว่ารุ่นไหนอัพได้แล้วนะครับผมเดี๋ยวเราไปคุยถึงเรื่องว่ามีฟีเจอร์อะไรเด็ดๆกันเลยนะครับผมโอเคสำหรับฟีเจอร์แรกนะครับนั่นก็คือฟีเจอร์ไฮไลท์สุดๆของ iOS 14 ครั้งนี้เลยนะครับนั่นก็คือฟีเจอร์ widget นั่นเองนะครับที่จะทำให้หน้าตาของ iPhone แต่ละเครื่องเนี่ยไม่เหมือนกันอีกต่อไปนะครับนี่ก็จะเป็นการเอา widget เนี่ยออกมาเรียงที่หน้าจอของ iPhone ด้านนอกได้แบบนี้เลยนะครับจัดเรียงยังไงก็ได้นะครับจะย้ายไปนู่นไปนี่เนี่ยวางตรงไหนก็ได้นะครับโดยวิธีการเอา widget พวกนี้ออกมานะครับให้เราเนี่ยกดไปที่ว่างหรือว่ากดไปตรงไหนก็ได้นะครับของหน้าจอ iPhone กดค้างไว้ให้เกิดการแอนิเมชันแบบนี้ขึ้นมานะครับผมแล้วให้เราเนี่ยไปเลือกเครื่องหมายบวกด้านบนนะครับก็จะมี widget เนี่ยให้เราได้เลือกสรรออกมาเนี่ยมาวางอยู่หน้าจอเนี่ยได้เพียบเลยนะครับผมแต่ตรงนี้เนี่ยหลักๆเลยนะครับก็จะมีเป็นแอปของทาง Apple หรือว่า iPhone ซะเยอะนะครับผมแอปด้านนอกเนี่ยยังไม่มีเข้ามาที่จะเป็น widget แบบนี้นะครับน่าจะต้องรออัปเดตในอัปเดตถัดๆไปนะครับว่าจะมีฟีเจอร์ของแอปไหนเนี่ยเพิ่มมาเป็น widget ได้บ้างนะครับเราเลือกแล้วนะก็กดค้างไปเลยนะครับนี่แล้วก็ลากออกมาเลยครับเราจะวางตรงไหนก็วางไปเลยนะครับจัดหน้าอะไรยังไงอย่างเงี้ยก็ตามสไตล์ของเราเลยนะครับว่าจะจัดอะไรยังไงได้นะครับให้มันสวยๆเป็นตามฉบับของเรานะเสร็จแล้วก็กดเสร็จสิ้นไปเลยนะครับก็จะได้ widget ออกมาอยู่ที่หน้าจอ home ได้แล้วนะครับผม ส่วนฟีเจอร์ถัดไปนะครับนั่นก็คือฟีเจอร์ที่ชื่อว่า App Library นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกฟีเจอร์หนึ่งนะครับที่น่าจะช่วยประโยชน์ให้คนที่โหลดแอปเยอะๆนะครับนี่อย่างตี๋ ice เนี่ยโอ้โหมีแอปเยอะมากๆเลยนะครับแล้วก็จำไม่ได้นะครับว่ามันบางทีเนี่ยแอปเราไปอยู่ที่หน้าไหนนะครับอันนี้เนี่ยพอเราปัดไปที่ด้านขวามือนะครับจนสุดแล้วเนี่ยหน้าสุดท้ายนะครับปัดมาเพิ่มอีกเนี่ยเราก็จะเจอกับคลังแอปนะครับหรือว่า app library นะครับที่ถูกจัดเป็นหมวดหมู่นะครับให้เราไว้เรียบร้อยแล้วนี่ก็จะมีแบบว่าแนะนำนะครับเพิ่มมาล่าสุดสังคมออนไลน์ Utility อะไรก็เยอะแยะมากมายนะฮะเราก็ลองกดเข้าไปนะครับเป็นหมวดหมู่เขาก็จะจัดมาให้เราเรียบร้อยหรือว่าถ้าใครหาไม่เจอหรือว่าจำชื่อแอปได้เนี่ยก็กดพิมพ์มาได้เลยนะครับหรือว่าถ้ากดมาตรงนี้เนี่ยก็จะเจอแบบว่าเขาเรียงเป็น ชื่อแอปนะครับตั้งแต่กอไก่ขอไข่ลงไปยาวๆเลยนะครับนี่ชื่อแอปก็ตามนี้เลยนะครับแล้วนอกจากนี้ app library มีอะไรอีกนะครับตรงนี้เนี่ยทาง ios 14 เนี่ยเขาก็มีการจัดการได้ดีนะครับด้วยการย้ายแอปทั้งหมดเนี่ยนี่ถ้าเรากดค้างไว้ตรงนี้นะครับแล้วกดตรงสัญลักษณ์จุดๆๆๆตรงข้างล่างนี้นะครับผมกดเข้าไปเลยนี่จะพบกับการแก้ไขหน้านะครับผมถ้าเราติ๊กนะครับไม่เอาหน้าไหนออกไปนะครับนี่กดไปเลยแล้วเราก็กดที่ว่างนี่ครับจะเห็นว่าจุดๆๆๆเนี่ยมันมีจำนวนน้อยลงเท่ากับหน้าที่มันหายไปนี่ก็เหลืออยู่แค่นี้แล้วแอปที่มันโดนซ่อนไปมันหายไปเนี่ยมันจะไปอยู่ตรงไหนเราจะหาเจอได้ยังไงก็ไปหาเจอได้ที่ app library หรือว่าคลังแอปได้เลยนะครับอันนี้เนี่ยก็เหมือนว่าช่วยให้เราเนี่ยประหยัดหน้า home เรามากขึ้นและถ้าใครนะครับอยากเอาหน้าที่หายไปที่ซ่อนไปกลับมาก็ทำย้อนกันเลยนี่ก็ติ๊กกลับมาเลยนะครับก็จะกลับมาเป็นหน้าเท่าเดิมแล้วตรงนี้ก็ถือว่าสะดวกสำหรับใครที่มีแอปเยอะๆนะครับแล้วหาแอปไม่เจอเนี่ยแล้วก็อยากจะได้หน้า home น้อยๆนะครับผมนี่ก็วิธีนี้ก็ทำได้เลยนะครับและมีฟีเจอร์ซ่อนอีกนิดนึงนะครับในเรื่องของหน้าตรงนี้จุดๆๆไข่ปลาตรงนี้นะครับตรงนี้เนี่ยถ้าใครมีหน้าเยอะจริงๆเนี่ยแล้วไม่อยากซ่อนหน้านะครับแล้วก็ปัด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 ไปทีนึงเนี่ยมันก็ปัดยากใช่ไหมตรงนี้นะครับสามารถกดค้างที่ตรงนี้ได้เพื่อเลื่อนไปที่หน้าไหนเร็วๆได้เลยนะครับแบบนี้เลยนี่ ส่วนฟีเจอร์ถัดมานะครับตรงนี้เนี่ยเรียกว่าน่าจะเป็นฟีเจอร์ที่หลายๆคนรอคอยกันมากๆเลยนะฮะนั่นก็คือฟีเจอร์ที่เรียกว่า Picture in Picture นั่นเองนะครับมันคือการที่จะสามารถเล่นวิดีโอไปด้วยได้นะครับหรือว่า call FaceTime แล้วก็สามารถทำอย่างอื่นหรือว่าเล่นแอปอื่นไปด้วยได้นะครับผมอันนี้เนี่ยตี๋ ice จะลองทำให้ดูเลยนะครับว่ามันใช้งานอะไรยังไง อย่างเช่นถ้าเราจะดู YouTube นะครับเข้าปกติ YouTube ถ้าใครไม่ได้สมัคร YouTube Premium เนี่ยมันก็ออกแอปหรือว่าทำอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะไม่ได้มีการเล่นต่อนะครับแต่ตรงนี้เนี่ยถ้าเราเข้า YouTube นะครับหรือว่าเข้าเว็บอะไรที่มันสามารถดูวิดีโอได้นะครับจาก Safari เนี่ยตรงนี้เนี่ยก็จะสามารถทำ Picture in Picture ได้นะครับตรงนี้นะครับเดี๋ยวตี๋ ice จะทำให้ดูเมื่อเราเข้า YouTube หรือว่าเข้าเว็บที่ดูวิดีโอนะครับผ่านทาง Safari เนี่ยนี่พอเราเข้าไปดูแบบเต็มจอนะครับเราจะเห็นสัญลักษณ์นะฮะสัญลักษณ์ที่เป็นการย่อรูปอยู่ตรงนี้นี่เห็นไหมครับพอเรากดเข้าไปเลยปึ๊บ นี่ มันจะย่อวิดีโอนะครับ ลงมาเป็นเล็กๆแบบนี้เลย นี่เราแตะๆก็จะขยายวิดีโอนะครับ แตะๆก็จะขยายวิดีโอนะ นี่จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ สามารถออกไปทำอย่างอื่นได้ด้วย นี่ยังมีอยู่นะครับ ยังเปิดวิดีโอของเราอยู่ด้วยนะ แล้วเราจะออกไปเล่น Instagram นะครับ เราไปดู Instagram เราก็ทำได้นะ นี่นะครับ เดี๋ยวจะไปเล่น Facebook เล่น Twitter เล่นอะไรก็ได้นะครับ เราก็สามารถทำงานหรือว่าดูอะไรไปด้วย แล้วก็ดู YouTube ดูอะไรไปด้วยได้นะครับผมถือว่าเป็นอีกฟีเจอร์หนึ่งที่หลายๆ คนรอคอยมาเหมือนกันนะครับ อยากจะเล่นแอปอื่นไปด้วย และอยากจะดูวิดีโออย่าง YouTube ไปด้วยนะครับผมก็สามารถทำได้แล้วนะครับ ตรงนี้นะครับหลายๆ คนอาจจะติดปัญหาว่า เอ๊ะทำไมดู YouTube ไม่ได้นะครับ อาจจะด้วยของกรณีตรงนี้ นี่เดี๋ยวจะให้ออกให้ก่อนนะครับ ว่าเราพิมพ์คำว่า YouTube ใน Google ใน Safari แล้วพอกดเข้าไปมันเด้งมาที่แอป YouTube นะครับ จะทำยังไงให้กลับไปเป็นแบบเมื่อกี้ได้ ให้เราพิมพ์ไปนะครับว่า youtube.com ไปเลย นะครับ มันจะไม่โดดเข้าไปที่แอปพลิเคชัน YouTube นะครับ นี่ครับ ก็จะได้เป็นแบบนี้ออกมาเลยนะฮะสำหรับใครที่ลองแล้วมันไม่ได้ลองวิธีนี้ดูก่อนนะครับ ให้พิมพ์เป็น youtube.com นะฮะ ก็จะได้เป็นวิดีโอ YouTube ออกมาเป็นแบบ Picture in Picture ได้นะครับ ส่วนฟีเจอร์ถัดมานะครับ ตรงนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นฟีเจอร์ที่เขามีการเปลี่ยนแปลงหน้าตาซะมากกว่านะครับ นั่นคือในเรื่องของ Siri นั่นเองนะฮะ ตรงนี้เนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงหน้าตา Siri โดยปกติเนี่ยครับเราเรียก Siri ออกมาเนี่ยเขาจะมาเป็นแบบเต็มหน้าจอใช่ไหม แต่พอเป็น iOS 14 นะครับ พอเราเรียก Siri นะครับ นี่ เขาจะมาเป็น Siri แบบมินิมอลอย่างนี้เลยนะครับ นี่เป็น Siri แบบเล็กๆ สามารถเปิดไปที่หน้าไหนก็ได้นะครับ เรายังเล่นแอปพลิเคชันได้อยู่เหมือนเดิม เปิดมาไม่มีการบังหน้าจอนะครับ Siri ก็จะขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับผมดูสวยดูมีสไตล์ดูเป็นมินิมอลมากยิ่งขึ้นนะครับ ส่วนของฟีเจอร์ถัดมาตรงนี้เนี่ยเป็นฟีเจอร์ที่หลายๆ คนน่าจะสงสัยกันมาก ๆ เลยว่าเวลาเราทำอะไรอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยอยู่ดีมันขึ้นมามันคืออะไร มันคือฟีเจอร์ตรงนี้นะครับ ฟีเจอร์แสดงสถานะการใช้ไมค์การใช้กล้องของ iPhone นะครับผมนี่จะเห็นเป็นจุดเขียวๆแบบนี้นะครับที่ด้านบนของ iPhone นะครับถ้าเป็นจุดเขียวๆแบบนี้นะครับ มันคือการบ่งบอกว่าแอปพลิเคชันตรงนั้นเนี่ยมีการเข้าถึงกล้องของเราอยู่ อันนี้เปิดแอปพลิเคชันถ่ายภาพนะครับ มันก็ต้องเข้าถึงกล้องของเราแน่นอนพอปัดลงมานี่มันจะเขียนเป็นสัญลักษณ์รูปกล้องเลยนะครับ แล้วเขียนว่าแอปพลิเคชันไหนใช้กล้องตรงนั้นอยู่นะครับ แล้วมีอีกสัญลักษณ์หนึ่งนะครับ นั่นก็คือสัญลักษณ์ไมโครโฟนเป็นสัญลักษณ์แบบไหน เป็นแบบนี้นะครับ พอเราสมมุติเข้าไปที่แอปอัดเสียงใช่ไหม ถ้าแอปไหนเนี่ยมีการใช้การอัดเสียงอยู่หรือว่าการแอบเข้าถึงไมค์เราอยู่นะครับ จะมีสัญลักษณ์ที่เป็นสีส้มแบบนี้นะครับผม สีส้มแบบนี้เลย นี่ก็จะขึ้นเป็นรูปไมโครโฟนแบบนี้นะครับ ว่าแอปไหนที่ใช้ไมโครโฟนของเราอยู่ก็คือแอปบันทึกเสียงนะครับ นี่ นะก็จะมีอยู่ 2 สีนะครับผมก็คือกล้องแล้วก็ไมโครโฟน แต่ถ้าเป็นแบบกล้องแล้วก็ไมค์พร้อมกันก็จะเป็นสีเขียวเหมือนกันนะครับ อันนี้เนี่ยช่วยให้เรามีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนั่นเองเผื่อแบบว่าแอปพลิเคชันไหนเนี่ยมันมีการเข้าถึงกล้องเข้าถึงไมค์ของเราเนี่ยเราจะได้รู้ได้ทันนะครับ แล้วก็เนี่ยสงสัยได้เลยว่าแอปเนี่ยนะครับมันใช้กล้องใช้ไมค์ของเราไปทำประโยชน์อันใดหรือเปล่านะครับ ถ้าเป็นตัวแบบของ iPhone นะครับที่มีปุ่มโฮมเนี่ยนะฮะจุดก็จะซ่อนอยู่ที่มุมตรงนี้เล็กๆเลยนะครับ อยู่ที่มุมขวาแทนนะ ถ้าเป็นของตัวนี้ก็อยู่แถวๆใกล้ๆตรงนี้นะฮะนี่ก็จะเป็นอยู่ตรงมุมเล็กๆ ตรงนี้แทนนะครับนี่ขึ้นมาตรงนี้เลย และอีก 2-3 ฟีเจอร์ที่จะพูดถึงต่อจากนี้นะครับ เป็นฟีเจอร์ที่เกี่ยวข้องกับแอปพลิเคชันกล้องนั่นเองนะครับ มันมีการซ่อนฟีเจอร์อะไร มีการพัฒนาอะไรเนี่ย ให้เราสามารถใช้แอปพลิเคชันกล้องเนี่ยได้สะดวกมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะฮะ โดยอย่างแรกก็คือเรื่องของการถ่ายวิดีโอครับ การถ่ายวิดีโอรอบนี้เนี่ยเราสามารถปรับความละเอียดของวิดีโอได้แล้วนะครับ ผ่านหน้าแอปพลิเคชันกล้องเลย โดยปกติเนี่ยเราต้องไปเข้าแอปกล้องนะครับ ไปตั้งค่าความละเอียดของวิดีโอนะครับ มันทำให้เราเนี่ยเสียเวลานะครับ ตรงนี้เนี่ยสามารถปรับความละเอียดได้ด้านบนนี้ได้เลยนะครับอย่างตรงนี้เนี่ย 4K 60 frame rate นะครับ อยากจะปรับเป็น Full HD 60 เฟรมก็ปรับได้นะครับ ปรับเป็น 30 เฟรมก็ทำได้นะครับ แตะไปเลยนี่ ปรับความละเอียดของวิดีโอได้ง่าย ๆ แบบนี้แล้วนะครับผม ถ้าใครยังปรับตรงนี้ไม่ได้นะครับ ให้ไปเปิดที่การตั้งค่านะครับ เข้าไปที่การตั้งค่านะ เลื่อนไปที่หัวข้อกล้องนะครับ จากนั้นเนี่ยเลือกไปที่การบันทึกวิดีโอนะครับ เราจะเห็นว่าจะมีการควบคุมรูปแบบวิดีโอตรงนี้นะครับ ให้เรากดเปิดไว้ด้วยนะฮะ นี่กดเปิดไปเลย ถ้าใครปิดอยู่ก็กดเปิดไปเลยนะครับ ก็จะสามารถปรับความละเอียดวิดีโอได้แล้วง่าย ๆ แบบนี้นะครับ เหมาะกับใครที่ใช้ iPhone ในการถ่ายวิดีโอบ่อยๆนะครับ ต้องการปรับความละเอียดต่างๆนานาได้อย่างรวดเร็วตรงนี้ก็ทำได้แล้วนะครับผม แล้วนอกจากตรงนี้นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยเขามีฟีเจอร์ที่เรียกว่า Quick Take นะครับ ตรงนี้เนี่ย Quick Take มันเป็นการกดค้างที่โหมดรูปภาพนะครับ เพื่อเป็นการอัดวิดีโอ ตรงนี้เนี่ยจากเดิมจะทำได้แค่ใน iPhone 11 นะครับ แล้วก็ iPhone SE แต่ตรงนี้เนี่ยเขาขยายนะครับ ให้ iPhone XR iPhone XS XS Max เนี่ยสามารถทำฟีเจอร์ Quick Take นี้ได้แล้วนะครับ แต่ตรงนี้เนี่ยตี๋ไอไม่ได้มีเครื่องตระกูล 10s แล้วก็ 10R มาลองให้ดูนะครับ แต่จะบอกไว้ว่ามันสามารถกดค้าง แล้วก็กลายเป็น Quick Take ได้นะครับผมตรงนี้ตี๋ไอเป็น iPhone 10 นะเลยทำไม่ได้นะครับ แต่เอามาบอกไว้ก่อนนะ แล้วอีกฟีเจอร์หนึ่งเนี่ยที่หลายๆ คนก็พยายามหาพยายามลองเหมือนกันนะครับ อันนี้เนี่ยจะบอกไว้เลยว่าฟีเจอร์ที่ชื่อว่ากลับกล้องด้านหน้าใน iOS ตัวเต็มตรงนี้นะครับ นี่กลับกล้องด้านหน้านะครับ เวลาเราถ่ายเนี่ย นี่นะฮะ ปกติมันจะสลับด้านให้เราแบบนี้นะครับ แล้วใน iOS 14 ตัวเบต้านั้นน่ะมันมีฟีเจอร์ที่เรียกว่าการกลับกล้องหน้าให้อัตโนมัติก็คือจะถ่ายออกมาแล้วก็จะตรงกับด้านที่เรามองกับกล้องหน้านะครับผม แต่ใน iOS 14 ตัวเต็มตรงนี้เนี่ย มันถูกเอาออกไปนะครับ เดิมทีแล้วเนี่ย พอเราเข้าแอปพลิเคชันกล้องมาแล้ว มันจะมีอยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับ ว่าสลับกล้องด้านหน้าให้อัตโนมัติด้านล่างตรงนี้นะครับ ใต้เส้นตารางตรงนี้เนี่ย แต่พอมาเป็น ios 14 ตัวเต็มแล้วมันถูกเอาออกไปนะครับ หลายๆ คนก็ตามหาและก็ถามเข้ามาเยอะมากว่าทำไมมันไม่มีไปทำตามคลิปที่มันบอกว่ากลับกล้องด้านหน้าได้แล้วมันหายไปไหน อันนี้เนี่ยใน ios 14 ตัวเต็มนะครับเขาถูกเอาออกไปนะฮะอาจจะมีการเอากลับมาในอัปเดต ios 14 เวอร์ชันหน้า อย่าง ios 14.1.2 อะไรแบบนี้เขาอาจจะเอากลับเข้ามาก็ได้นะครับ ถ้ามีคนเรียกร้องเข้าไปเยอะๆนะครับ อันนี้ต้องบอกเอาไว้ก่อนเผื่อมีใครตามหานะครับผม ส่วนฟีเจอร์ถัดมานะครับ อันนี้เรียกได้ว่าน่าจะเหมาะกับใครที่ไปเที่ยวต่างประเทศบ่อยๆนะครับ แล้วต้องมีการไปพูดคุยไปเจอปรับภาษานั่นภาษานี่นะครับ ทาง ios 14 ตรงนี้เนี่ยเขาก็ได้เพิ่มแอปแปลภาษาของเขาเข้ามาเองเลยนะครับ จะเป็นสัญลักษณ์ตรงนี้เลยนะครับ ที่เขียนว่าแปลภาษาตรงนี้นะครับ พอเรากดเข้าไปปุ๊บเนี่ยเขาก็จะมีการให้เลือกนะครับ ว่าจะเป็นภาษาอะไรจากภาษาอังกฤษเป็นภาษาอะไรนะครับ อันนี้เนี่ยสามารถแปลเสียงนะครับเป็นคำออกมาแล้วก็แปลให้เราได้เรียลไทม์เลยนะครับผม แต่มีข้อจำกัดนิดนึงนะครับ ยังไม่รองรับการแปลภาษาไทยนะครับ แต่ก็ยังถือว่าน่าจะมีการอัปเดตเข้ามาในอนาคตในเรื่องของภาษาไทยนะครับ อันนี้เนี่ยแปลเรียลไทม์ได้จริงๆนะ อย่างตี๋iceพูดภาษาญี่ปุ่นนะครับ ありがとうございます นี่บอกว่าคุณกำลังพูดภาษาญี่ปุ่นนะครับ แล้วเขาก็แปลมาให้เรียบร้อยเลย
Thank you very much.
นะอันนี้เนี่ยถ้าเราไปคุยกับคนต่างชาติหรือว่าอะไรแบบนี้เนี่ยเขาจะสามารถแปลภาษาให้เราได้เรียลไทม์เลยนะครับผมก็ถือว่ามีประโยชน์มากๆเลยนะฮะและในส่วนของฟีเจอร์ถัดมานะครับเป็นฟีเจอร์ที่สายแชทแล้วก็ชอบใช้อีโมจิเนี่ยน่าจะช่วยได้เยอะนะครับผมนั่นก็คือการสามารถค้นหาอีโมจิได้ง่ายๆเลยนะครับผมโดยการกดไปที่หน้าอีโมจินะครับเขาก็จะมีการให้พิมพ์ช่องค้นหาอีโมจินะฮะว่าเราอยากได้อีโมจิแบบไหนนะครับเราลองพิมพ์คำว่า smile นี่พิมพ์คำว่า smile ก็จะมีแบบรูปอีโมจิหน้ายิ้มอะไรต่างๆออกมาเลยนะครับนี่ให้เราแบบพิมพ์นี่อย่าง home เนี่ยก็จะเป็นรูปบ้านอะไรต่างๆในบ้านเนี่ยให้เราค้นหาอีโมจิได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้นโดยเดิมทีแล้วเนี่ยจะต้องปัดหาอีโมจิเป็นหน้าๆแบบนี้นะครับมันลำบากเนาะก็พิมพ์เอาเลยก็จะช่วยให้เราได้อีโมจิที่ตรงใจมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผม และฟีเจอร์ถัดมานะครับตรงนี้เนี่ยจะเป็นในเรื่องของเกี่ยวกับการอัดเสียงนั่นเองนี่ที่แอปบันทึกเสียงของ iPhone นะครับตรงนี้เนี่ยเขามีการอัปเกรดขึ้นมาใหม่นะครับ โดยการที่จะสามารถเพิ่มคุณภาพเสียงให้ดีขึ้นได้ ปรับแต่งเสียงให้ดีขึ้นได้นะครับ เวลาเราอัดเสียงนะฮะ นี่เดี๋ยวจะไอจะลองทำให้ดูเลยนะครับ เวลาเราอัดเสียงมันก็จะขึ้นมาเป็นแบบนี้นะครับ ฮัลโหล ฮัลโหล นี่คือการอัดเสียงนะครับ นี่คือการลอง test อัดเสียงนะฮะ นี่จะเป็นประมาณนี้ พอเราลองปัดขึ้นไปนะครับ เราลองกดหยุด หลายๆคนอ้าวกดหยุดแล้วมันยังไง มันจะยังไงต่อนะครับ ให้ดูที่ด้านซ้ายด้านบนตรงนี้นะครับ จะมีรูปสัญลักษณ์เป็นไม้คทาวิเศษตรงนี้ พอเรากดเข้าไปให้เป็นสัญลักษณ์แบบนี้นะครับ ทางแอปบันทึกเสียงนะครับ ก็จะมีการคำนวณนะครับ ค่าเสียงต่างๆเนี่ยว่ามีน้อยมีเสียงรบกวนอะไรต่างๆไหม เขาก็จะทำการตัดเสียงรบกวนตรงนั้นให้เราออกมาได้ระดับหนึ่งนะครับ ก็จะได้คุณภาพเสียงที่ดีเพิ่มมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผมสำหรับใครนะครับที่ต้องใช้แอปอัดเสียงในการสัมภาษณ์งานตรงนี้เนี่ยน่าจะชอบใจฟีเจอร์ตรงนี้นะครับ ช่วยให้เราได้เสียงที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ในส่วนอีกหนึ่งฟีเจอร์นะครับ อันนี้เนี่ยเรียกได้ว่าน่าจะเป็นที่ถูกอกถูกใจสายเกม สายเล่นเกมหลายๆคนนะครับ เพราะว่า ตรงนี้เนี่ยถ้าเครื่องไหนใช้ ios 14 อยู่นะครับ เวลามีคนโทรเข้ามาเนี่ยมันก็จะกลายเป็นแบบนี้นะครับ นี่ ขึ้นโชว์เบอร์ด้านบนแบบนี้นะครับผมจากปกติแล้วเนี่ยมันจะโผล่มาหน้าเบอร์โทรเต็มๆเลยนะครับทำให้เราเล่นแอปพลิเคชันอะไรอยู่เนี่ยมันก็จะรู้สึกว่ารบกวนอยู่หรือว่าถ้าใครเล่นเกมอยู่เนี่ยโอ้โหเกมหลุดเลยนะครับ อันนี้เนี่ยก็จะช่วยให้เราได้แบบโอ้นะฮะรู้ได้ล่วงหน้าก่อนนะครับ ไม่ต้องหลุดจากแอปพลิเคชันที่เราเล่นอยู่นะ อ่ะอันนี้ก็น่าจะถูกใจสายเกมทั้งหลายหรือว่าคนที่อยากจะได้การโทรแบบ pop-up มาแบบนี้นะครับผมก็ ios 14 นะครับสามารถใช้ได้เรียบร้อยแล้วนะครับผม และมาถึงฟีเจอร์ที่หลายๆ คนน่าจะอยากใช้มากๆเลยนะครับ เพราะว่ามันดูเท่นะครับ นั่นก็คือฟีเจอร์ที่สามารถเคาะด้านหลัง iPhone นะครับ เพื่อสั่งการสั่งใช้งานฟีเจอร์ฟังก์ชันต่างๆใน iPhone ได้นะครับผม ตรงนี้นะครับการเปิดใช้งานฟีเจอร์เคาะด้านหลังของ iPhone ตรงนี้นะครับ ให้เราไปที่การตั้งค่านะครับ จากนั้นเลื่อนมาที่การช่วยการเข้าถึงนะครับ แล้วเลือกไปที่สัมผัสนะฮะ จากนั้นเนี่ยจะเห็นคำว่าแตะด้านหลังตรงนี้เลย ก็กดเข้าไปเลยครับ เลือกได้เลยนะครับว่าแตะ 2 ครั้งจะให้สั่งใช้งานอะไรยังไงนะ2ครั้งอาจจะเป็นศูนย์ควบคุมหรือเปล่า 3 ครั้งอาจจะทำการถ่ายภาพหน้าจอไหมนะฮะพอเราตั้งไว้ที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยพอเราลองเคาะดูนะฮะ นี่ 2 ครั้งนะครับ ก็จะเรียกศูนย์ควบคุมที่ไอตั้งมาเมื่อกี้เลยนะฮะถ้าเป็น 3 ครั้งล่ะ นี่นะครับก็จะทำการสั่ง iPhone ของเราได้ง่ายๆเพียงการเคาะด้านหลังนะครับ แต่ตรงนี้นะครับฟีเจอร์ตรงนี้เนี่ยไม่ได้จะสามารถทำได้ทุก iPhone นะครับ iPhone ที่สามารถจะทำได้ก็คือ iPhone ที่เป็น iPhone ตั้งแต่ iPhone 8 ขึ้นไป iPhone 6s iPhone 6s Plus iPhone 7 7 Plus เนี่ยไม่ได้นะครับผม iPhone ที่ด้านหลังมันเป็นอลูมิเนียมแบบนี้นะครับทำไม่ได้นะฮะโอเคสำหรับฟีเจอร์เด็ดๆที่ตี๋ไอรวบรวมมาให้ก็ประมาณนี้นะครับผมก็นอกจากฟีเจอร์ที่ตี๋ไอเอามาแนะนำในคลิปนี้นะครับมันยังมีฟีเจอร์อะไรยิบย่อยจากช่องนอกเนี่ยเขาบอกมีประมาณ100กว่าฟีเจอร์ที่เพิ่มเข้ามาเลยนะครับผมอันนี้เนี่ยถ้าใครสนใจเพิ่มเติมว่าจะมีฟีเจอร์ยิบยิบย่อยๆอะไรยังไงเนี่ยสามารถไปดูเพิ่มเติมได้นะครับผมและถ้าสำหรับใครนะครับที่อัปเดตแล้วเนี่ยมันยังมีปัญหานู่นมีปัญหานี่ปัญหานั่นนะฮะอาจจะต้องรอการอัปเดต iOS ครั้งถัดไปนะครับเพราะว่าถ้าใครมีปัญหาเยอะๆแบบนี้มันต้องมีคนแจ้งเรื่องไปทาง Apple อยู่แล้วนะครับเดี๋ยวเขาอาจจะทำการแก้ไขแล้วออกอัปเดตมาในเร็วๆนี้ก็ได้นะครับผมต้องติดตามอดทนอดใจรอกันอีกนิดนึงนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็น่าจะมีประโยชน์มากๆนะครับอยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยช่วยกันแชร์ไปเลยนะครับเผื่อมีใครที่กำลังตัดสินใจที่จะอัปเดต iOS 14 อยู่แล้วไม่รู้ว่ามันมีฟีเจอร์อะไรเด็ดๆบ้างนะครับส่งคลิปนี้ให้เขาไปนะครับผมเขาก็จะได้รู้นะว่ามีฟีเจอร์อะไรเด็ดๆบ้างแล้วเขาจะได้ตัดสินใจยังไงดีว่าจะอัปเดต iOS 14 ไหมหรือว่าไม่อัปเดตนะครับฝากด้วยนะฮะและที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe กับ Channel อาตี๋รีวิวไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยตี๋ไอก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่กับอาตี๋รีวิวคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ